เรื่องย่อพิภพหิมพานต์ เรื่องราวละครดราม่าแฟนตาซี เมื่อพิมพ์จะต้องเดินทางเข้าไปในป่าหิมพานต์ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อตามหาอุลกมณีของวิเศษที่จะสามารถนำมาช่วยทรงยศ พ่อบุญธรรมของเธอที่นอนป่วยอยู่ โดยมีสุนทรและพัดสนสองพ่อลูกที่หวังจะครอบครองอุลกมณีไว้เอง แต่การจะเข้าไปในป่าหิมพานต์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็มีหนุ่มกริชพรานหนุ่ม ลูกชายของพรานนินที่เคยเข้าไปและสามารถกลับออกมาได้ พิมพ์ยังต้องออกตามหาเขา เพื่อพาเธอไปยังจุดหมายปลายทางในครั้งนี้ ในการเดินทางสู่ป่าหิมพานต์ครั้งนี้ ไม่มีใครรู้เลยว่าอันตรายข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ใครที่เฝ้ารอให้พวกเขาเดินทางมายังป่าหิมพานต์แห่งนี้ และเรื่องราวจะจบลงอย่างไร ต้องตามลุ้นกันต่อในละครพิภพหิมพานต์ทางช่อง 3 กด 33 นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ